With my blood in the round, yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down. And she kick back when my heart is the ground. She said, you think you're so tough, baby, put your hands up.
ทึนทึนทึนกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven knights อารีน่าครับผม โอเคครับผมหลังจากตอนที่แล้วนะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ไอ้เฮียนี่มันคือใครวะ ผมจะมาแนะนำตัวผมก่อนละกันนะครับสำหรับผมนะครับ ผมเป็นผู้เล่น Seven knights นะครับเพิ่งได้ 2 เดือนนะครับ กับ ทีมอารีน่ากระหลัวกระหลัวที่มีนะฮะก็ ตอนแรกผมคิดว่าตัวเองจะเล่นสาย จะเล่นทีมถึกขึ้นไปเว้ย แต่ดูจากทรงแล้วเฮียแม่งไปไม่รอด ผมก็เลยเปลี่ยนจากทีมถึกเป็นทีม speed แล้วก็ผสมสายเวทไปด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ทีมธรรมดาจะกันพวกกายภาพซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกสายเวทออกมา โอเค แล้วก็เราจะไปดูฮีโร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ลง arena กันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูใน arena ฮีโร่ที่ผมใช้ลง arena นะครับ จะเป็น 5 ตัวนี้นะครับ เราจะไปดูความสามารถของ 5 ตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่มของมานิดหน่อยจากคราวที่แล้วนะครับ โอเค น้องหลินนะครับ ก็ยังใส่ความเร็วเหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนเกาะนะครับ เป็นอันนี้เป็นใส่เกาะมังกรครับ ใช้อัตราโต้กลับ 32 นะครับ ก็คือแบบเอามาใช้โต้กลับไง คือจะไม่เน้นเลือดเกินไป จะเน้นโต้กลับด้วย ส่วนประดับก็เป็นประดับอัมพาต6ดาวเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ส่วนเจมก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคนะฮะ นี้ 32 นะครับผม อันนี้ก็สุ่มได้ 2 ตัว โอเค ต่อไปลูดี้นะครับ ลูดี้ ผมเอาลูดี้มาใส่ทีนี้เพราะว่าจะเน้นความถึกไว้นิดนึง อย่างน้อยขอให้มีความถึกช่วยทีม เพราะว่า passive ของลูดี้นะครับ สามารถเพิ่มพลังป้องกัน 60% พลังป้องกัน 60% นะครับ ให้แก่อัศวินทั้งทีม พลังป้องกันก็คือแม่งกันทุกอย่างนั่นแหละ โอเคไหมครับ โอเค โอ้ยลืมให้ดูของอ่ะลูดี้ของผมใส่ critical นะครับ แล้วก็ใส่ดาบกากครับ อัตรา critical 22 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อโต้กลับ 28 กับกากเหมือนเดิมครับ แล้วก็เสื้อพลังชีวิตกากเหมือนเดิมครับ แต่ใส่ประดับตาบอดนะครับ 5 ดาว โอเค ก็ยังต้องทำอีกเยอะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะไต่ arena ขึ้นไปเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนของขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมส่วนไปดูตัวที่2ครับ S นะครับผม เลื่อนขั้นของมาจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ S ผมใส่ของกากเกินไปครับ รับไม่ได้ครับ ผมเลยเอาเวทของครับ ได้ของกากกว่าเดิมครับไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ต่างกันเลยชิบหายแต่ก็จะได้ damage กับความเร็วขึ้นมาครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเป็น critical ใช่ไหมแต่ของทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ก็ต้องรออีกกันอีกไปนะ ต้องรอไปทุย โอเค ต่อไปไปดูลิงครับ ส่วนลิงก็ใส่เหมือนเดิมครับ ก็เป็น critical 30% แล้วก็พลังชีวิตนะฮะ โอเค ส่วนประดับก็ใส่เหมือนเดิมครับ critical นะฮะ Critical แรงขึ้น critical การโจมตีป่ะวะเออนั่นแหละเหมือนกันแล้วก็ตัวท้ายครับหลีจิ้งนะครับ30 40แล้วตอนนี้ผม40แล้วผมไปจัดการมาแล้วเมื่อวาน นะฮะก็ใส่ความเร็ว2อันนะครับเพิ่มจากเมื่อวานนะฮะก็เห็นกันอยู่เนาะ อันนี้ก็ใส่พลังชีวิตไปนะครับแล้วก็ใส่ประดับอัมพาต4ดาว แล้วก็พลังชีวิตไม่ใช่พลังชีวิตทุย gem นะก็ใส่ตามนี้เลยก็เห็นนะครับผมโอเคงั้นผมขอเลื่อนเลเวลให้กับหลีจิ้งก่อนนะฮะ30วิไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่ากูจะหมดตูด โอเคหลีจิ้ง40ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ คือการลง arena แบบจัดเต็มครับ ขอเปลี่ยน skill นะครับ skill ที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวไปดู skill ผมมีแค่2หน้านะครับผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับดูกันเลยนะครับนี่นะครับ โอเคอันนี้เป็น skill ที่ผมใช้นะเป็นสายผสม ใช่ปะ สายผสมใช่ปะวะ สายผสมใช่ไหม
ใช่สายผสมด้วยและเปิดวาร์ปด้วย
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงก่อนรู้สึกว่า part ที่แล้วเสียงแม่งดัง โอ้ยกดผิดผมรู้สึกว่าเสียงมันดังไปเว้ย part ที่แล้วเพราะฉะนั้น part เนี้ยผมจะเบาเสียงลง โอเคน่าจะได้แล้ว เพราะฉะนั้น พร้อมแล้ว เราไปขึ้น 2,000 กันเลยดีกว่าสำหรับมือใหม่นะครับสามารถดูเป็นตัวอย่างได้นะครับจะเล่นแบบผมก็ได้หรือจะเล่นแบบไหนก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับผม แต่ ที่สำคัญนะครับผมอยาก บอกว่ามือใหม่ทุกท่านนะครับต้อง ใช้ความพยายามหน่อยถ้าไม่ใช่สายเติมเป็นสายฟรีแบบผมนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับมันมีของฟรีแจกทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ขยันหน่อย รับรองรุ่ง โอเคผมจะใช้รูปแบบสมดุลนะครับเพิ่งกูอัพเพิ่มขึ้นมาได้อีก3เวล <laughs> ตังหมด <laughs> โอเคถ้างั้นไปลุยกันเลย เข้ามา wave แรกพี่กำลังครับผมเหมือนเมื่อวานเลยมาดูกัน ว่าจะขนาดไหน โอ้ยเชี่ยทีมแม่งโคตรแจ๋วน้องหลินติดเอาพลาดอีกแล้ว ลิงตาย หลีจิ้งเร่ง turn เร่งใครวะ เร่งพีกาลังโอ้โหติดเอาพาดนี่คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวถูกไปน้องลิงมันแรง อุ้ยเชี่ยแรง แรงโอ้ยแต่ยังไม่สะเทือนรู้ดิยกโล เฮ้ยเฮียลิงมันตีไอ้กู เฮ้ยน้องตุ้มไม่ ไอ้เฮียแม่งลางบับกู สัตว์เอ้ยน้องหลินแล้วครับจังหวะนี้ต้องมีตัวล้มอย่างแน่นอนตึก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  What the เฮียลิงกูตาย เฮีย บังอาจมากมึงเจอลิงกูเปล่าหน่อยเดี๋ยวมึงจะร้องบอกเลย นี่สัตว์ <laughs> ร้อง เพราะฉะนั้นถ้า จะเอาตัวยืนหลังครับต้องเลือกตัวที่ยืนดีๆครับไปไงล่ะเรียบร้อยนกตุ้มไปหมดแล้วตอนนี้เหลือลิงครับเหลือลิงครับเหลือลิงนะครับจังหวะนี้นะครับเปิดโตกลับไปมีกำลังไอ้เหี้ยติดสตันอีกปะเนี่ย เหี้ย โอ้ ไม่
เฮ้ยชนะชนะ
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว อุ้ยเหี้ยแรงแรงแรง อุ้ย อุ้ย What the fuck โอเคไปลุยกันต่อนะครับต้องขึ้น 2,000 นะครับไม่งั้นผมไม่หยุด ไม่งั้นผมไม่หยุด กูมาถึงเปิดประเดิมด้วยการแพ้ครับน้องหลินนี่อ่ะคิดตาบอดไปแล้ว คิดตาบอดอีก เจอแบนเดสลูดี้โยโก้เหมือนเดิมไอรินชิดชิด โอ้ยติดไฟช็อตโคตรแรง ก็ถือว่า เราก็ยังถือว่าไม่โชคดีเท่าไหร่ เครียด ทะลุ สวน โอ้ยเหี้ยมึงตีทำไมวะไอ้เหี้ยไอ้คิดเนี่ยโอ้ยเหี้ยโดนทะลุอ้อเชิดเชิด น้องหลินตกกลับไป
กูเป็นอะไรกับผลึกเขียนไว้สัตว์4 ดาว3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
คิดล่วงมาแล้วโดนลูดี้นั่นเถอะโอ้ยเหี้ยแรงว่ะ เสร็จไป2แล้วเสร็จไป2นาย น้องหลินเป่านะครับจังหวะนี้เป่าดาบ แต่อันที่แล้วน้องหลินไม่ได้เป่านะน้องหลินตายก่อน ใช่รู้สึกว่าน้องหลินเลือดน้อยลง <laughs> ชิด ชิด ลิงกู โอ้น้องหลินโดด เรายังมีไพ่ตายอยู่ครับเป็นลิง ตบตบตบลิงตายแล้วไพ่ตายเปิดออกมาปั๊บ ลงมาแล้วครับ ลิปโปติดสตันเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับบอกเลย โอเคขึ้นมา 1,900 อีก โอ้ยเหี้ยแม่งถึกว่ะ ลิปโป้ถึกนะเนี่ยลิปโป้ 3-4 นี่อ่ะโดนรอบ2เนี่ยโอ้โหหน้าหันครับบอกเลยจังหวะนี้ โดนสตันอีกครับ ทีกำลัง3 turn ใช่ไหม คือ ถ้าลิงเกิดมาแล้วครับคุณไม่ต้องหวังเลยครับแม่งสุดตีน แต่เมื่อไหร่มันจะตาย ขอร้องไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะตาย นี่แม่งความเร็วโคตรเยอะใช้ skill รัวๆ คือถ้าเล่นแบบนี้ด้วย คือแค่พี่กำลังตัวเดียวด้วย ถ้าพวกมึงฆ่า <laughs> มึงเป็น undead แล้วเว้ย แม่ง3 turn
อยู่ดียืนตรงเขื่อนอะไรวะ
รูดี้แม่ง <laughs> ทำเพี้ยอะไรอยู่ ตอนนี้ damage นะครับพี่กำลังเริ่มเป็นหมื่นแล้วนะฮะ สัตว์เอ้ย
เป็นล้าน
เหี้ย ไอ้เหี้ยมัน <laughs> คืออะไรวะ <laughs> รูดี้ ไฟเอ้ย ชิบหาย โอ้โห
บอกเก็บชิงเก็บปิงไว้ชิงโชคนะ
สัตว์เอ้ยจังหวะสุดท้ายที่แบบเขาหายไอ้นี่แล้วแล้วแถมแม่ง skill กลับมาให้กูอีก โอเคขึ้น1,900แล้วนะครับ
รอจังหวะ3 วิสุดท้ายจะหมดเทิร์นอัด
โอเคเจอคิดเดี๋ยววะไหนดูดิของเขาเป็นทีมอะไร เฮ้ยเหมือนผมเคยเจอคนนี้ว่ะ ไอ้เหี้ยอุ้ย40โอ้ยเหี้ย น้องลินจัดการมัน สำหรับ formation ไอ้เหี้ย formation เดิม เพิ่มเติมคือ ลิงตัวจริงอยู่ไหน อุ้ย เอสกูใส่ความเร็วให้มึงแล้ว ไม่ ลีจริงเฮ้ยไม่เว้ยไม่ติดตันมาว่ะเฮ้ยรูดี้สวนเว้ยมาว่ะนี่รูดี้สวนดูลี่ น้องหลินติดสตันแน่เลยว่ะ จริงด้วย แย่ครับ ตัวจริงอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยครับเอสออกไปเร่งเธอครับมีศพ
ตัวปลอม
What the คืออะไรวะ คือไอ้เหี้ยทีมแม่งมี undead เว้ย นี่มันอะไรอะซีกเหรอ ใช่ไหมที่ยืนอยู่ข้างหน้าเวล40เนี่ย ตายหาไปแล้ว
คิดเสือคิดเสืออะไรคิดก็ยังพูดอยู่ว่าคิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดมันอยู่หลัง ข้างหน้ามันมีตัวใส่หน้ากากอยู่อุ้ยเหี้ยติดเดสชิบหายแล้ว
ตัวใส่หน้ากากชุดสีขาวๆอะขาวดำๆอะ
ไม่รู้ที่ถือดาบใหญ่ๆเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรโอ้นี่ไงรูดี้สวนไป1,000พลังขึ้นเต่านะครับ
เฮียทีไม่เหลือคนเลยโคตร
คือแบบหรือจริงแม่งเธอเฮ้อ ปั๊ม ไม่ตายเชื่อไหมรูดี้อ่ะ
เล่นเกินตัวเดียวกัน
มันจะเล่นเทิร์นตัวเดียวกันเว้ยอุ้ย เย็ด ทึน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  หลังจากที่ผมคำนวณแล้วครับน้องหลินนะครับถ้าใส่อัตราโต้กลับเกินไปนะครับจะทำให้ฮิตลดลง เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปใส่เลือดเหมือนเดิม หรือเปล่า ต้องลองดูกันไปก่อนครับเพราะตอนนี้น้องหลินยังไม่ได้บวกของ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับมาสู่อุ้ยเฮียแม่ง42ตัว นี่ เจอกับอะไรอยู่อุ้ยเฮียแม่งคิดอยู่ข้างหลังใช่ไหมคิดใช่ไหม คิดใช่ไหม นาจาอู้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 โอ้โห อุ้ยเฮียสตัน3ตัวลิงลิง สวนไอ้เฮียกูว่า2,000 What the ทำไมลิงไปยืน <laughs> ติดบั๊ก ลิงไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม
มันเป็นปกติเวลาคนตายเกิดมันจะยืนอยู่ตรงนั้น
ชิบหาย
มันคือปกติของเกม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ เฮ้ยไม่โดนลิง ชิด โอเค ติดสตัน2ตัวคืออะไรวะ ลิงเป่า ปึ๊สปึ๊ส เฮ้ยมันกลับมาแล้วโอ้ชิด คือ ระหว่าง turn ผมกับ turn ไอ้นี่ใครจะหมดไวกว่ากันนะ อุ้ยเฮียแรงอุ้ย ปะ ทึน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  เย่ ผมบอกเลยเอสผมเนี่ยโหดมาก <laughs> ไปต่อกันเลยลาเชล ทำไมเขาเห่อเนาะชุดมาใหม่นี่เห่อกันจังเลย บุ้ยลาเชล3-4นี่ไอรินแม่งตีแต่ลิปโป้ไอสัตว์เอ้ย มีเจฟอยู่ข้างหลังด้วย เฮ้ยเฮียมันปล่อยฟีนิกซ์ อุ้ย เฮียโดน3ตัว นี่ฟีนิกซ์
โดน damage 8%
<laughs> ฟีนิกซ์ก็ทำอะไรกูไม่ได้เอสออกไปเล่นเธอครับจังหวะนี้ตัด เฉยเฉย อุ้ย เฮียเลือดหมดหลอดคืออะไร เอื้อ1,400คิดในแง่ดีครับเดี๋ยวลิงเราจะเกิดมาแทนที่เขา ปล่อยลมหายใจมังกรออกไป โอ้โหหน้าสั่นครับ
รอบนี้ลาเชียปล่อยฟีนิกซ์มีล้มอ่ะ
ใช่ <laughs> มาแล้วเว้ย พีเกอร์ โดนตัวอะไรวะโดนเจฟ เล่นเจฟ โอ้โหเฮียโคตรแรง
ไม่เบาอ่ะ
แรง แรงมากหมูน้องหลิน
มีล้มเองอะนะมีล้ม
โอ้ ตึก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 
ล้ม
ไม่ล้มน้องหลินผมโหดน้องหลินกูโหดไม่
ฟันไม่โดนหรอก
นี่ไงสวนกลับ
เกิดใหม่ประดับชุบ
ทึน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  ขึ้น 2,000 แล้วไอ้สัตว์วันนี้กูจะขึ้น 2,000 กูบอกเลย
เอ๊ะ
<laughs> กูจะขึ้น 2,000 กดบี้กูจะขึ้น 2,000 ให้จงได้ อย่าตอนนี้ใครก็หยุดผมไม่ได้ครับจังหวะนี้ มาแล้ว เฮ้ยเฮียหลี่จิ้งยืนหลัง ไอ้เฮียตัวแม่งไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เว้ยแต่ เน้นใส่เจม โอ้ เฮียละ <laughs> สัตว์ เฮียละ อุ้ยเฮียโคตรแรงไปหลงแรงสัตว์ ดูดิ อ้าวแม่งฝันไอ้กูเฮีย ทำไงน้องนั่นละ ตับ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  เฮียไม่เข้าเขาเลย ชิบหายแล้วโอ้ยเฮียเร่งเทิร์น ใช่ลิงล้ม ลิงล้มเกิดมา2ตัว เป่า ฮึ โย เฮียโง่โง่มาก เฮียแม่งหลีจิ้งกูอ๋อชิด ชิดชิดชิด เป่า โดลิโป้ เอสก็ได้เออ เออ ลูดี้ โอ้โหพลาด <laughs>
ไม่งั้นล้มอ่ะบอกเลย
เอาเลยลิ้นเอาเลย yes yes ลิงติดสตัน yes เฮ้ยเฮียมันไม่ติด
ผมว่าหมดเทิร์นแล้วหมด
แม่งเลือกโคตรเยอะนี่เฮียแม่งสวนลิงกู ลูดี้ไอ้ควายเอ้ย เออลูดี้จังหวะนี้แหละมึงต้องใช้ skill เร่ง turn แล้วถ้ามึงไม่เร่ง turn นะเว้ยโลกจะแตกเชื่อกู นี่ เรียบร้อย ปูพรมเลยครับ 2,000 ปูพรมให้ผมเลยเดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นไป รอผมก่อน ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ครับ เหลืออีก2ตานะครับก็จะขึ้น 2,000 ถ้าไม่แพ้นะ โอเคคิดอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมกูเจอทีมโหดวะกูเริ่มเจอทีมโหดแล้ว ความรู้สึกว่าแบบ43ตัว4โอ้ยเหี้ยเกือบ4ตัว ยังไม่เท่าไหร่ น้องเนีย ยิงกระแสไฟฟ้าติดช็อตกัน5ตัว เฮ้ยเหี้ย <laughs> น้องลิน
ดูธนู
เอามาพาด ลิงเป่าครับจังหวะนี้ต้องมีครับบอกเลยทะลุทะลุ เหี้ยเอ้ย อุ้ย
ไอ้ท่านี้คือท่าโดดวิ่งจนล้ม
สัตว์เอ้ย นี่ นี่เป็นไงล่ะคิดเหรอมึงคิดเยอะเหรอ สวนนี่ พี่กำลัง ชิด <laughs> ลิงตาย <laughs> ดูดิครับจังหวะนี้ครับออกไปเร่งเถอะจะสุดยอดเลย ยังถือว่าไม่ดีครับเพราะว่าตัวหน้าที่เขายืนเป็นอมตะนะฮะ รอน้องหลินเราถือกำเนิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จบเกม
<laughs> น้องหลินเราจะถือกำเนิดอีกครั้งนะ โอ้ยเฮียลิปโป้ตกม้า เนี่ยนาสั่นนะลิงเฮ้ยชิดชิด ยังไม่เท่าไรเฉยเฉย เฉยเฉย อุ้ยเฮียเอส ติดอัมพาต <laughs> ไม่ ลิงติดช็อต แย่ว่ะ ไอ้ที่แม่งฟันรูดี้กูไม่รูดี้กูสายยืนเว้ย นี่บอกเลยนี่เป็นไงล่ะ เฮียละ เฮียละ อุ้ยเฮียละ เออ
ไอ้เหี้ยลิงหายแล้วแต่หลินไม่หายเลยเอาติดอีกรอบ
<laughs> ยา ไอ้เหี้ย ชิบหายเฮ้ยออกมาแล้วเว้ยออกมาแล้วเว้ยจัดการมันลูกพ่อ จัดการมัน อีก skill หนึ่งโชว์เข้าไปลูกพ่อโชว์เข้าไป เฉยเฉย ลิ้น
เอา เฮ้ยกูกันกายภาพ
ตึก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  เตรียมปูพรมเลยครับ เตรียมปูพรมเลยครับ ตอนนี้รูดี้ผม 3-2 แล้วนะผมได้อุ้ยเชี่ยเลยอีกทีนึง เราต้องใจมาว่ะ ใจมาบอกเลยจังหวะนี้ลาเชลเฮียลาเชลและสัตว์เลย รอบที่แล้วป่ะวะ ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไม่เล่นเกม
ถือว่าดีถือว่าดีอยู่ หุ้ยเฮ้ยเอ็ดแม่ง มีล้มครับบอกเลยครับ เฮ้ยเฉยเฉย
ไอ้วันเล็กเทิร์น สวย
เฉยเฉยนี่หลินลิงหัวโอ้
โอ้ย
เอ็กโตเรียบร้อยครับลิงกระโดดเองไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งเฉยเฉยว่ะ บอกเลยปูพรมให้กูเลย 2,000 อ่ะ โอ้ยเหี้ยลูดี้ไอ้โง่ไอ้โง่สไป
เขาไม่ติดสถานะเขาลงไป
ชิด ชิด โอ้โหเป่าครับ ล้มสอง
อุ้ยติดเดฟ
เฮียน้องหลิน ลิง ลิง come back down ตับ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 
เฮ้ยชนะเห็นอ่ะ3,000
ปูพรมครับปูพรมให้ผมเลย
อุ้ย
ปูพรม กูจะขึ้น 2,000
ชนะเห็นอ่ะไอ้เหี้ยสไปร์ตัวโง่แค่2ตัว
ใช่ไม่แช่กู2ตัว ตัวเร่งเทิร์นกูทั้งนั้น โอ้ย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 เย้
ไม่ติดแช่แข็งโคตรแรง
ทึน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 
โอ้น้องไอรินไม่
2,000 แล้ว 2,000 แล้ว
กูไม่เข้าใจทำไมไอรินไม มันต้องมีคีย์การทุกปาร์ตี้เลย
เย่เราขึ้น 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะผม ก็ <laughs> ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับอารีนาครั้งใหม่นะครับโอเคครับผมยังไงก็ต้องไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ